อืมสวัสดีครับ มาวันนี้เล่นเกมใหม่รอบแล้ว ชื่อเกมว่า Zombie City ปัม ปัม อ๋อ ปัมปัมปัม มามามาลองเล่นเลยดีกว่า เล่นไม่เป็นเหมือนกัน นานไปหน่อยไหม อ่ะมันดี เป็นเกมอะไรยังไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เป็น Zombie City อ่ะ ยึดเมืองไหมอ๋อ เหมือนเราปล่อยซอมบี้ไปกัดคน อ๋อ ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง เราเรียกเพิ่มไม่ได้หรอ อ๋อ ต้องรอ ซอมบี้เราค่อนข้างเก่งนะ แต่เดินช้ามาก นี่กัด อัปเกรดได้ด้วย โอ้ยังไม่ถึงจำเป็นต้องอัปเกรด นี่ เรียบร้อยกัด ชนะแล้ว นี่คือเราอัปเกรดอะไรได้มั่ง คือเราชนะแล้วไม่ต้องอัปเกรดอะไรเลย อ๋อ มาอัปเกรดตอนจบได้ ได้ได้ได้ ปิ้งปอง เสียงรับของตามมาก เพิ่มความเร็ว Energy Zombie Damage เพิ่ม damage เนี่ยแหละ แรงๆยิ่งดี วิ่งเร็วเหรอ ยังไม่จำเป็น เชื่อผม ไปเล่นต่อเลย เสียเวลา ตามไป สักหนึ่งพอ โอ้ เราต้องดักฆ่าก่อน จุ๊บ จับ อืม ดักฆ่าหนึ่งคน เนี่ยผมว่ามันเดินช้ามันโอเคนะ ปึ๊บ นี่แล้วเราค่อยดักตีข้างหลัง เฮ้ย คนมันหนีเว้ย มันไม่สู้ มันไม่สู้ อย่างนี้สบาย สบายอะ ถ้าหนีอย่างเงี้ย ถ้าหนีอย่างเงี้ยคือสบาย สปีด อ๋อ ใช้ของต่างกัน เพิ่มความเร็วได้ได้ได้ นี่แต่ที่จริงความเร็วเราไม่ต้องควรเพิ่มนะ แต่ได้ขีดจำกัดมากกว่า ไม่น่าอัพไปเลย อืม ว่ารีบเล่นเทียร์ด่านเราค่อยอัพทีเดียวว่ะ ไม่งั้นมันเสียเวลา ทีนี้จะหนีหรอ จะหนีหรอครับ อุ้ย กลายเป็นคนเราเลย เริ่มโจมตีด้านหลัง อึ๊บ อึ๊บ เรียบร้อย โห ผ่านไปสองด่านอย่างรวดเร็ว ได้เพชรด้วย โอเค แจ๋ว ไปไปไป mission ปึ๊บ เนี่ย แล้วเราค่อยมาอัพตอนนี้แทน เอาเลือดไหม ไม่เอา damage อย่างเดียว นี่อยากได้ อยากได้ max energy กับมันอยากได้พอดีเลย เลือดนี่ไม่รู้เอาไปทำไม max เลือด อ๋อ เก็บเลือดได้มากขึ้น อันนี้คือ store store ทำอะไรได้ ฟรีอย่ามาหลอกผม หลอกผมไม่ได้ละ คือยังไม่มีอะไรเนาะ โอเค มีตำรวจด้วย เราต้องจัดการกับคนธรรมดาเนี่ยแหละ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมรอบนี้คนช่วยกัน นี่เราช่วยเลย นี่ ช่วยเหรอ ให้มันหนีไป ให้มันหนี คนหนีจะชอบ อืม ช่วย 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 ผี ปึ๊บ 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 เข้าจากด้านหลัง เข้าจากด้านหลัง ปึ๊บ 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 เรียบร้อย เราจะเป็นราชาผีที่แข็งแกร่ง นี่ ดักฆ่าก่อนเลย หนี หนี เรียบร้อย คนหนีจะชอบเลย คนหนีจะชอบเลย เออ นี่กัด กัด เฮ้ย เราต้องยิงตำรวจก่อนเว้ย ตำรวจมันน่ากลัว มันยิ้มไม่หยุดเลย อืม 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 เรียบร้อย เรื่องนี้สอนว่าไงรู้ไหมครับ ว่าอย่าหนี อย่าหนี หนีก็คือรอตายทีละคน เอ๊ะ กดจังเลยเรามือเรานี่นะ เพิ่มอะไรดีครับ เฮ้ย มีโอกาสตีติดครี อ๋อ ก็มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะฮิวเลือด เอาเป็นตีติดครีว่ะ น่าสนใจ นี่ไป ส่วนอันนี้นะครับ เพิ่มเป็น Max Energy โอเค มาถึงเราปล่อยสองไง ตึงๆ มา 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 ซอมบี้ที่รัก โอ้ย มาถึงแมทเต็มเลย อันดับแรกเนี่ย เราควร จากตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราก็ปล่อยข้างในตัวหนึ่ง ให้เขาหนีไป เออ นั่นแหละ ให้มันหนีไป อย่าหนีหนีไป สวย เฮ้ย เขาอยากบุกทางนี้แฮะ งั้นเราปล่อยด้านนี้เลย นี่ไปสองตัว ปึ๊บ ทีนี้เราจะได้สิบพอดี พอเราใกล้สิบแล้วเราไปปล่อยตรงใกล้ๆตำรวจ ปึ๊บ เรียบร้อย ตำรวจก็จะตาย ปึ๊บ เป็นไปตามคำนวณ เฮ้ย โอ้โห ออกเยอะ เอาหนี หนีเฉย หนีเฉย คือตอนนี้ผมยังไม่มั่นใจว่าตัวไหนคือหนี แล้วตัวไหนจะสู้ อุ้ย ตำรวจเห็น ตำรวจเห็น ชิปแล้ว ชิปแล้ว เราคือไม่มีผีมายิงอากาศเลยอ่ะ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย คุณตำรวจว่าไงครับ คุณตำรวจว่าไงครับ เรียบร้อย คุณตำรวจก็ไม่รอด นี่ ออกมา โดน โดน ไอ้นี่หนี ติดหนีซะแล้วไง ติดหนีซะแล้วไง ติดหนีหรอ ติดหนีหรอ การหนีซอมบี้ไม่ได้ช่วยคุณรอดนะครับ คุณต้องรวมหมู่กัน รวมตัวกันจะดีที่สุด เอาคีเอาคี คีเนี่ยดี เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ เปลี่ยนศพเป็นซอมบี้ แต่เรายังไม่มีตังค์เนาะ ปึ๊บ นี่ไป นี่เอาเป็นเพิ่มความเร็วแล้วกัน จะได้ไวๆ อืม มันแจ๋ว ไปต่อครับ ด่านห้า ยาวๆเลยเว้ย ค่อนข้างง่ายแล้วสนุกดี โอ้ ตำรวจ ตอนนี้ไว้สองคนเลย ดักฆ่าข้างนอกก่อน โอเค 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 เนี่ย ล่อ ล่อมาฆ่า ล่อมาฆ่า ปึ๊บ นี่ล่อ อ้าว ล่อ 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 ล่อครับ ล่อมันเป็นแผนครับ เรียบร้อย หนีไปไหน หนีไปบ้านนู้นเนาะ โอ้ มีโชคดีผีโผล่มาเพิ่มเป็นหนึ่ง ตอนนี้เราเล่นแล้ว รอให้ตำรวจเขายิน ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ต้องรอแล้ว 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 ได้ตำรวจก่อนเลย ได้ตำรวจก่อน โอ้โห โดน นี่เห็นไหม ถ้าคนดีช่วยกันนะ คือเราสู้ยากมาก แต่นี้คือมันมีบางส่วนหนีเว้ย เราจะเล่นง่าย ปึ๊บ นี่ ให้มันเดิน ให้มันเดินดัก แล้วก็ยิงตำรวจเลย ปัก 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 เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> ตามแผนเด๊ะๆ ผมมันจะเป็นซอมบี้ที่ดีได้นะเนี่ย ขำๆขำๆเก็บไป คือที่จริงอยากได้เนี่ย แต่มันใช้แสนห้าซึ่งเรายังไม่มี เอา damage ไปก่อน นี่เป็นไงเมดเอเนจีแล้วกันเหมือนเดิม เพิ่มเลือดเหรอ เลือดผมว่ายังไม่สำคัญ อยากได้ damage แรงๆ ไปไปไป อากาศหนาวเนาะ จิ้งจกทักแล้ว เราต้องเหมือนเดิมแผนเดิมคือต้องตีฝั่งที่ยังไม่มีตำรวจ เพื่อการเล่นที่ง่าย เราล่อล่อล่อให้เขาออกมา ปึ๊บ นี่ออกมาเหรอ ออกมาเหรอ ออกมาแล้วก็หม่อมเลย ปึ๊บ นี่โอ๊ยออกมาสองแจ๋ว เดี๋ยวตอนนั้นเราเรียบร้อยแล้วอ้าวผีเราเดินไปฝั่งซ้าย เราอยากได้สักสองตัวก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ประกบข้าง เรียบร้อย ตำรวจโดน อือหือ หนีไปไหน โอเค ดูจากทีมซอมบี้เราเนี่ย อยากลงมาด้านล่างนะ เพราะฉะนั้นเราจะล่อก่อนหนึ่งตัว สองตัวเลย โอ้ย ออกไปข้างนอกเฉย อย่างนี้ยิงฟรีครับ ตำรวจโดนครับ คุณโดนล้วงนะครับ คุณตำรวจ โดนล้วงครับ คุณโดนล้วงครับ ข้างหลังโดน เฮ้ย ตำรวจออกมาข้างนอก อย่างนี้ต้องรอ รอ รอแล้วก็ดักตบ คุณตำรวจว่าไงครับ คุณตำรวจว่าไงครับ ว่าไงครับ เรียบร้อยแล้ว ตัวอื่นน่าจะปลอดภัยแล้ว ปึ๊บ เรียบร้อย วิ่งหนีมาก็ตายครับ หนีก็ไม่รอดครับ นี่ดักหน้าประตูต้องหนี อาจารย์เอตัวเอง เห็นไหมไม่จำเป็นต้องเลือดเลย damage อย่างเดียวพอแล้วตอนนี้ เพราะเราปล่อยตอนไหนก็ได้ไง เราเลยไม่จำเป็นต้อง อัพเลือดกับ damage เอ๊ะ กับความเร็ว อัพแค่ damage พอแล้ว ผมว่า นี่เอา key ด้วยเนี่ยสำคัญ ลืมได้ไง เนี่ย speed นะไม่ต้อง อัพไปเผื่ออัพไปทีหนึ่งแล้ว อือหือหือ ไป อืม อืม น่าจะเริ่มจากบนนะ ในการเราลุมตำรวจเลย ปุ๊บ เรียบร้อย ตำรวจตาย ปุ๊บ ไม่ต้องหนี หลังจากนี้ก็ปิดประตูตีแมว ปิดประตูครับ ปิดประตูครับ เฮ้ยเฮ้ยมันสู้เว้ย อ้าว มีคนหนีหนึ่ง อย่างนี้ก็สบาย อย่างนี้ก็สบาย เรียบร้อย โอ ออกมาสอง แจ๋ว รอทั้งสองคนก่อนนะ แล้วประกบข้างตำรวจเหมือนเมื่อกี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ เรียบร้อย อืม <laughs> ตำรวจ ตำรวจสั่น กลัว กลัว กลัวไปหมดแล้ว ดูล้นล้น ล้นจัดเลย ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยออกมา อุ้ย สามตัวเลย แต่อยู่นอกรั้วนะ นั้นไม่สวย นี่ช่วยตำรวจ ทางฝั่งนู้นหนี เรียบร้อย หนีก็ตายเลยครับ คุณไม่สู้อ่ะ คุณไม่สู้คุณก็ตายสิครับ อ่า แต่คุณมาสู้คนเดียวคุณก็ไม่รอดอยู่ดีครับ นี่ ปึ๊บ อืม ล่อ ล่อ ดักครับ แล้วรอสักสองตัว ในการตบตำรวจ คุณตำรวจมาช่วยแล้ว โอเค ปึ๊บ อ่า ตำรวจ เฮ้ย ตำรวจไม่ตาย ตาย ตาย นึกว่าไม่ตาย ผ่าน ชิวๆ ชิวๆ เอ้ย โฆษณามา เมื่อกี้เหมือนอัดอั้นนะครับ โฆษณามาเป็นร้อยเลย โอเค โอเค เล่นอีกสักด่านหนึ่ง ด่านสุดท้าย อัพคีย์ก่อนเลย ปั๊บ ปั๊บ อืม นี่อัพอะไรดีอะ อัพเป็น ที่จริง speed ก็ดีนะ เอาเป็น speed ก่อนละกัน ปึ๊บ โอเค ไปถึง speed พลังงานนะ คือมันจะให้พลังงานไวขึ้น โอเค โอเค มาละ ตาสุดท้าย กับการเป็นซอมบี้ที่ดี อืม คิดว่า คิดว่าดูจากด้านบนก่อน ปึ๊บปึ๊บ บุดนี่ใส่เรียบร้อยใส่ตำรวจเลย เฮ้ย เฮ้ย ตำรวจไม่โดนเว้ย ตำรวจยังรอดอยู่เลย ชิปแล้ว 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 โอเค โอเค ได้อยู่ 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 ค่อนข้างไม่ ค่อนข้างไม่ดีเท่าไหร่ ลงข้างล่างเหรอ ใช้ได้อยู่นะ อืม นี่ไป ตำรวจ ตำรวจ คุณไม่รอดแน่ คุณไม่รอดแน่ หนีมานี่ทำไม ตำรวจ โอ้โห ตำรวจยังไม่ตายเลยเว้ย โคตรอึดเลยตำรวจ แล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยหนีกันแล้วด้วยไง เอ้า หนีไปนู่นทำไม หนีไปทำไมครับ ขอทดสอบตัวดักตบตำรวจตอนเนี้ย อืม เรียบร้อย อืม เรียบร้อย คุณตำรวจโดนครับ มันเป็นไปตามแผนของผม อืม เฮ้ย โอ้ ตำรวจยิง งั้นเราก็ดักตบตำรวจเลย ดักข้างหลัง นี่ไม่ถึงตำรวจเลยอะ ตำรวจนี่นี่เหรอ เนียนเหรอ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ มาเป็นซอมบี้ด้วยกันเถอะ อีซี่ <laughs> โอเค โอเค พอละ โฆษณาไม่มาไม่หยุดละ โอเค โอเค พอแค่นี้แล้วกันสำหรับเกมนี้ ก็สนุกดีนะ เล่นเรื่อยๆ สบายสบาย สบายแหละ เออ เล่นสบาย ผมว่าสบายมันง่ายอ่ะ นะครับ นี่ไป เผื่อกดอัพไปแล้วด้วย ไม่รู้อะไร เดี๋ยวมีเจม ซื้อนู่นซื้อนี่ ไม่มีอะไร สำหรับเกมนี้ คลิปนี้ก็ลาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ อืม สนุกใช้ได้เลย คลิปต่อไปเกมอะไร พบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สนุกดี สนุกดี แพร่เชื้อซอมบี้